เมื่อยบ่เฮ้ย เมื่อยบ่ ฮ้อนแดด <laughs> ครับสวัสดีครับผมก็อีแตะพาซิ่งครับ คุณ คนเมื่อย <laughs> เหมือนฤทธิ์ยาดอง <laughs> เหมือนฤทธิ์ยาดองเจอแดดครับ ครับวันนี้ก็ได้เหลืองงามยามนี้ครับวันที่สิบมิถุนายนครับวันเขา ในแตะพาซิ่งครับนี่ ได้ เปื่อนพวงหมูพวกมาซอยครับนี่ ครับ ก็เหลืออยู่สองงานครับ ใกล้ความจริงแล้วครับ แดดเป็นแดดครับ โอ้ ตกกระตกใส่แต่หน้าภูขาผู้เดียวก็ได้เด้อฝนเลยถ้าคุณเขาบ่ท่านได้วานหน้าผมนี่แห้ง <coughs> หน้าติดบ้านเพื่อนนั้น มีแต่น้ำครับเฮ็ดเอายาก ผัดหน้าทั้งห้วยทั้งดงผัดทั้งป่าผัดมีแต่ แห้งแล้งครับเบิ่งนี่ บ่มีน้ำเลยครับนี่แห้ง เหลืองงามย่ำดีครับ วานเขาแล้วก็ ฝ่าฝนก็ให้แต่ตกใส่แต่หน้าภูขาก็ได้เด้อ ครับ เขาปูครับ บ่ได้คัดบ่ได้เป่าครับ บ่ได้คัดบ่ได้เป่าเลย เอาแบบ เพียวๆเลยครับ ไงเป็นไงขั้นเป็นขั้นครับ บ่ได้ใส่เครื่องเป่าครับใส่ คูเอามือวานเอาเลยเลยครับ ภาพอาทิตย์ สั่นคลอนเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ อ้าว นี่นะครับ แต่พาซิ่งก็สิได้ ทำการพาวานเขาเด้อครับมา ครับ วิถีชีวิตอีสานเฮาเนาะ ฮอดฤดูกาลหว่านเขาก็หว่านไป สิแล้งสิท่วมอิหยังก็สร้าง หว่านไปก่อน ปุ๋ยสิแพงเฮ็ดจั่งใดได้ครับ ให้มันรวยมันตายไปมันก็เอาไปบ่ได้หรอกครับเอ้ย พวกขายปุ๋ยแพงขายอิหยังแพงก็ได้ เฮ็ดยากครับให้หน้าตะกะ ขึ้นเอา ราคาเขา ถือปลาปลาทูครับ ปลาทูเข่งยี่ห้าสามสิบครับ ราคาเข่าสิบบาท เก้าบาทครับ โอ้ หวานไปน้ำจมไปน้ำเด้อบาทนี่ วันนี้ก็ได้อากาศมันร้อนครับ ลูกวัวครับพักแนวครับ ฮ้อน แต่พาสิ่งลุยผู้เดียวครับมื้อนี้ โอ้โมเมนลุยผู้เดียวลุยแค่งานหนีงานเดียวครับ หมูกรอกก็ห่อนให้พักก่อนเดี๋ยวผมสิไปวันซอย ครับ เมื่อคืนนี้ก็ว่าแต่สิถล่มครับฝ่าฝนก็ได้ ห้องจน แผ่นดินสะเทือนเลย ตกว่าติเหนียวมิงอีครับ ผู้บ่ท่านในวันเขาก็ ใจเสียเหมือนแล้วครับว่าแต่มันสิถ่วมเมื่อคืนบ่ก็ถ่วมครับ ก็จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามาติดตามชมช่องอิแตะพาซิ่ง ขอบคุณหลายๆที่เขา มากดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ ก็ได้พาหมูพาพวกมาวานข้าวซอยครับ ภาพอาจสิบ่นิ่งเด้อครับ ข้างหนึ่งหิวคุข้างหนึ่ง จับโทรศัพท์ข้างหนึ่งโพกเขาครับ สูตรผมนี่สิไล่เลาะกันแท้ก่อนครับ เลาะขางข้างหน้านี่ก่อน ครับ ไถพริก สองรอบครับไถ อ้าวเกิดงามๆเด้อ แม่นางโคศกแม่นาง เขา ลูกหลานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อยากได้เขาหลายๆ ฝ่าฝนดีๆห่วงเป็นห่วง แรงก็แรงโพดท่วมก็ท่วมโพด บ่มีความพอดีเลย ก็ บ่ใครได้บรรยายให้ฟังเนาะครับ นี่แหละวิธี หว่านข้าวหว่านน้ำฮอดฤดูกาล ในการหว่านข้าวหว่านน้ำเนาะ หมู่เขาใส่เครื่องเป่าครับแต่ผมใส่ หิ้วคุมือหว่านครับ ขั้นโดดน้ำห้วยครับ แดดก็ร้อนคันก็คัน เออ ดินก่อนขี้ไถมันสิโคโลขี้เหร่เนาะครับมันสิย่างยาก เวลาเราย่างหว่านข้าว แถวบ้านกับผู้เพื่อนมีเครื่องก็รับจ้างครับบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาสอบเท่าไหร่ ใส่เครื่องเป่าให้ ข้าวเพิ่นก็ต้องคัด เป่าครับ ครับ แดดร้อนก็สู้เอาครับชีวิตชาวนา เฮ็ดเพื่อหามันได้เติมกันไป ได้น้อยได้หลายก็ว่าได้ ได้ลงมือเฮ็ดแล้วครับ หว่านข้าวเองเวลาเกิดมาก็มันงามให้ก็ได้หมากได้ผลก็ภูมิใจครับ แต่ว่าเฮ็ดนาสมัยซุมื้อนี้มีแต่จ้างครับ จ้างแล้วก็ว่า คือได้ จ้างเขาหว่านคือหว่านถี่แท้เออหว่านห่างแท้ก็มี หว่านถี่ให้แหน่หว่านถี่ก็ว่าหว่านถี่โพดบัดนี้ หมู่เพิ่นจ้างก็ได้เนาะ แต่เฮ็ดเอาเองหว่านเอาเองก็โอ้ ที่ถี่ที่ห่างก็หว่านเข้านาเจ้าของเองดอกครับเอ้ย จงภาคภูมิใจ ให้หน้าตากาแม่ พ่อแม่ก็สร้างไว้ให้แล้วแล้วก็ลูกสานต่อครับ โอ้ทางผลเพิ่นใส่อีแตกๆเนาะ ลุยเลยครับผม ซูมให้เบิ่ง ครับภาพอาจสิสั่นแน่เนาะ ลุยเลยครับ ครับแดดร้อนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามชม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็เนาะครับ สวัสดีครับ